สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักของครูน้อยทุกคนค่ะ กลับมาพบเจอกับครูน้อยอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงเรียนคณิตของเรานั่นเองค่ะ เมื่อวานเนาะคุณครูให้เด็กๆทำใบงานไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นใบงานของการบวกและการลบนั่นเอง ในส่วนของวันนี้ค่ะครูน้อยก็จะให้เด็กๆทำใบงานเช่นเคยค่ะ เป็นใบงานที่2นะคะวันนี้ใบงานที่2ของเราจะอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปหยิบใบงานมานะคะ เป็นใบงานของเดือนมกราคมค่ะ ที่เด็กๆมารับที่โรงเรียนค่ะ เมื่อเด็กๆหยิบมาแล้วนะคะ ให้เปิดไปที่ใบงานที่2ค่ะ ใบงานที่2ของเรานะคะ จะเป็นใบงานของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนั่นเองค่ะ ลักษณะหน้าตาของใบงานเป็นอย่างนี้ค่ะเด็กๆ เปิดหาให้เจอนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะลูก โจทย์คำสั่งนะคะ บอกว่าจงเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ คุณครูจะให้เด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์แค่1แบบเท่านั้นนะคะ เพราะว่าพื้นที่ของเราไม่พอนะคะ จากนั้นเราก็มาตอบข้างหลังคำว่าตอบกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อที่1กันค่ะ แม่ค้าขายขนุนได้ 45 เข่ง ขายเงาะได้ 46 เข่ง แม่ค้าขายผลไม้ได้ทั้งหมดกี่เข่งนะคะ ข้อนี้เด็กๆเรามาดูโจทย์นะคะ โจทย์ถามว่าแม่ค้าขายผลไม้ได้ทั้งหมดกี่เข่ง แสดงว่าเราต้องใช้วิธีการบวกหรือลบดีคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องใช้เป็นวิธีการบวกนั่นเองค่ะ นำตัวเลขที่อยู่ในโจทย์ค่ะ คือ 45 มาบวกกับ 46 นั่นเองค่ะ คุณครูขอใช้ประโยคสัญลักษณ์แบบที่1นะคะ 45 บวก 46 เท่ากับเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะคะ ส่วนการหาคำตอบคุณครูจะหาคำตอบเขียนข้างล่างนะคะ เด็กๆไม่ต้องเขียนนะ เสร็จแล้วเด็กๆเมื่อหาคำตอบได้ค่อยมาตอบตรงข้างหลังคำว่าตอบนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอา 45 มาบวกกับ 46 นะคะ เด็กๆช่วยคุณครูหาคำตอบด้วย เริ่มการบวกจากหลักหน่วยค่ะ คุณครูจะเอา 5 มาบวกกับ 6 นะคะ 5 บวก 6 ได้เท่าไหร่เอ่ย เด็กๆตอบได้ไหม 5บวก6ได้เท่ากับ11ค่ะ11คุณครูจะใส่1ตรงนี้ก่อนแล้วคุณครูจะทด1ที่หลัก10ค่ะ จากนั้นในหลัก10ค่ะคุณครูจะเอา4บวก4ค่ะเด็กๆ4บวก4ได้เท่าไหร่คะลูก4บวก4ได้เป็น8เนาะจากนั้นก็ต้องเอามาบวกกับที่ทด1ด้วย8บวกทด1เป็นเท่าไหร่คะ เป็น9นะ เมื่อได้คำตอบแล้วนะคะเด็กๆก็เขียนตอบเลยค่ะตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ ไม่ต้องย้อนโจทย์นะคะเพราะว่าพื้นที่ไม่พอดังนั้นเด็กๆใส่คำตอบอย่างเดียวเลยลูก คำตอบก็คือ91เข่งนั่นเองค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่ข้อ2นะคะเด็กๆ ข้อที่2นะคะ เพลงเลี้ยงนกไว้87ตัว ให้เพื่อนไป49ตัวเพลงเหลือนกกี่ตัวข้อนี้เด็กๆคิดว่าเราจะแก้ปัญหาโดยใช้วิธีการบวกหรือลบดีคะ โจทย์ถามว่าเพลงเหลือนกกี่ตัวแสดงว่าเราต้องใช้วิธีการลบนั่นเองค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เลยค่ะลูก87ลบ49เท่ากับเท่าไรคราวนี้เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้วเรามาหาคำตอบกันนะคะ เด็กๆสามารถใช้เศษกระดาษมาเป็นกระดาษทดนะคะเอาฝึกลบเลขหรือบวกเลขได้เลยค่ะจากนั้นเมื่อเราได้คำตอบแล้วเราค่อยมาตอบกันนะคะของคุณครูขออนุญาตใส่ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะลูก คุณครูจะหาคำตอบของ87ลบ49ค่ะ เราจะเริ่มการลบจากตัวเลขในหลักหน่วยค่ะ จะเอา7ไปลบ9เด็กๆสังเกตนะ7ลบ9ได้ไหมลูก ไม่ได้ค่ะเพราะว่า7มีค่าน้อยกว่า9นั่นเองดังนั้น7ตัวนี้ต้องไปขอยืมจาก8มา1 7ก็จะกลายเป็น17ค่ะ เมื่อ7กลายเป็น17ก็สามารถที่จะลบ9ได้แล้วทีนี้เด็กๆหาคำตอบเลยนะคะลูกว่า17ลบ9เหลือเท่าไหร่ คำตอบคือ8นั่นเองค่ะ17ลบ9เหลือ8ค่ะทีนี้ในหลัก10ค่ะคุณครูจะฆ่า8ออกไปก่อนนะคะเพราะว่า8ให้7ยืมไปแล้ว8จะต้องโดนฆ่าออกไป แล้วก็ให้เหลือเท่าไหร่ลูก8ให้ยืมไป1แล้ว8จะเหลือเท่ากับ7นั่นเองค่ะจากนั้นคุณครูก็จะเอา7ตัวนี้ค่ะไปลบกับ4 7ลบ4เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆมีอยู่7เอาออกไป4เหลือเท่ากับ3นั่นเองค่ะได้คำตอบแล้ว87ลบ49เท่ากับ38เมื่อได้คำตอบแล้วเราก็ไปใส่ตรงข้างหลังคำว่าตอบเลยค่ะ คำตอบคือ38ตัวค่ะใส่คำตอบเป็นเลขไทยนะคะเด็กๆ จากนั้นเรามาต่อที่ข้อ 3 ค่ะ มาลีเก็บกุหลาบสีขาว 67 ดอก กุหลาบสีแดง 12 ดอก มาลีเก็บกุหลาบรวมกี่ดอก ข้อนี้เราต้องใช้วิธีการบวกหรือลบคะ ใช่แล้วต้องเป็นวิธีการบวกค่ะ ถึงจะรู้ว่ามาลีเก็บกุหลาบรวมกี่ดอก งั้นเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์เลยนะคะ 67 บวก 12 เท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้เมื่อได้ประโยคสัญลักษณ์แล้ว เราต้องทำอะไรต่อคะ เราต้องหาคำตอบนั่นเอง เอา 67 มาบวกกับ 12 ค่ะ เริ่มจากหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ7บวก2เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ7บวก2เป็น 9 ค่ะ จากนั้นในหลัก10 6บวก1เป็นเท่าไหร่คะ6บวก1เป็น 7 นั่นเองคำตอบของเราก็คือ 79 นะคะ เราก็ไปตอบเลยตรงนี้ค่ะ 79 ดอกนั่นเองนะคะแต่คำตอบแล้วมาลีเก็บกุหลาบรวม 79 ดอกนั่นเอง มาดูกันต่อที่ข้อ 4 นะคะเด็กๆ ข้อ 4 ของเราโจทย์บอกว่าน้องมีเงิน 100 บาท ซื้อขนม 47 บาท น้องเหลือเงินกี่บาท ข้อนี้เราจะต้องหาคำตอบโดยใช้วิธีการบวกหรือลบคะเด็กๆ คำตอบคือเราจะต้องใช้วิธีการลบนั่นเอง เพราะว่าโจทย์ถามว่าน้องเหลือเงินกี่บาทเนาะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น100ลบ47 เท่ากับเท่าไหร่ คราวนี้เรามาหาคำตอบกันนะคะเด็กๆ เอา100ลบ47 กัน เราจะเริ่มการลบจากหลักหน่วยเหมือนเดิมค่ะ ในหลักหน่วยของ100เป็นเลข0นะคะ0จะต้องลบกับ7ตัวนี้ค่ะ เด็กๆลองตอบคุณครูสิคะว่า0ลบ7ได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ เพราะฉะนั้น0จะต้องมาขอยืมค่ะ0ตัวนี้ก็เป็น0ให้ยืมไม่ได้0ตัวที่2เนี่ยก็ต้องไปยืมจาก1มานะคะ0ตัวที่2กลายเป็น10เมื่อเป็น10ก็ให้0ตัวที่อยู่ในหลักหน่วยยืมได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น0ในหลักหน่วยเมื่อยืมเข้ามาตัวเองก็จะกลายเป็น10นั่นเอง ทีนี้พอเป็น10แล้วก็สามารถที่จะลบ7ได้แล้วเด็กๆหาคำตอบค่ะ10ลบ7เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือเท่ากับ3นั่นเอง คราวนี้เรามาตอบนะคะ ในหลัก10ของเราตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เป็น10ใช่ไหมลูก ให้เขายืมไปแล้ว1จะต้องตัดให้เหลือเท่ากับ9นั่นเองค่ะ เมื่อเป็น9เอา9ไปลบกับ4ค่ะ9ลบ4เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เหลือเท่ากับ5นั่นเอง100ลบ47เท่ากับ53คราวนี้เราก็ไปใส่คำตอบกันค่ะเด็กๆ ตอบว่า53บาทนะคะ น้องเหลือเงิน53บาทนั่นเอง คราวนี้เรามาต่อกันที่ข้อ 5 ค่ะ แม่ซื้อมะนาวมา 27 ผล มะม่วง 45 ผล แม่ซื้อผลไม้เอารวมกันทั้งหมดกี่ผล ข้อนี้ง่ายๆเลย เราจะต้องใช้วิธีการบวกนั่นเอง เขียนประโยคสัญลักษณ์กันเลยค่ะ 27 บวก 45 เท่ากับเท่าไหร่ เมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราต้องมาหาคำตอบค่ะ เริ่มจากหลักหน่วยเลยนะคะ7บวก5ค่ะลูก เอา7ไปบวกกับ5 7บวก5เป็นเท่าไหร่คะ7บวก5เป็น12เราใส่2ทด1ค่ะ จากนั้นในหลัก10ค่ะ ในหลัก10ของเราเราจะเอา2บวกกับ4 2บวก4เป็น6จากนั้นเอา6มาบวกกับทด1ด้วย กลายเป็นเท่าไหร่แล้วคะ กลายเป็น7นั่นเองค่ะได้แล้ว27บวก45เท่ากับ72แม่ซื้อผลไม้เอารวมกันทั้งหมด72ถัดมาเรามาต่อกันที่ข้อ 6 กันเลยค่ะเด็กๆข้อ 6 ของเราปูปลูกต้นดาวเรือง78 ต้น ตายไป29 ต้น ปูเหลือต้นดาวเรืองกี่ต้น ข้อนี้นะคะเราจะต้องหาคำตอบโดยใช้วิธีการบวกหรือลบคะเด็กๆใช่แล้วค่ะข้อนี้เราจะต้องใช้วิธีการลบนั่นเองค่ะนำ78มาตั้งลบด้วย29ค่ะ ให้เด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันค่ะ คุณครูจะนำ78มาตั้งค่ะแล้วลบด้วย29คุณครูจะลบจากตัวเลขในหลักหน่วยค่ะ8ลบ9ปรากฏว่า8ลบ9ไม่ได้เพราะว่า8มีค่าน้อยกว่า9นั่นเองดังนั้น8ตัวนี้ต้องไปขอยืมจาก7มา1ค่ะ แล้ว8ก็จะกลายเป็น18นั่นเอง เมื่อเราเอา18ลบกับ9เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ18ลบ9เหลือ9นั่นเองค่ะ จากนั้นในหลัก10ค่ะคุณครูจะฆ่า7ออกไปก่อนนะคะแล้ว ให้เขาเหลือเท่ากับ6เพราะว่าเขาให้8ยืมไปแล้ว1นะคะเขาจะเหลือเท่ากับ6คราวนี้เอา6มาลบกับ2ค่ะ6ลบ2เหลือเท่าไหร่คะ6ลบ2เหลือเท่ากับ4นั่นเองค่ะได้คำตอบแล้วนะคะปูเหลือต้นดาวเรือง49ต้นเด็กๆเขียนคำตอบเลย จากนั้นเราจะมาต่อที่ข้อ 7 นะคะ ข้อ 7 ของเราในบ่อมีปลาทอง 25 ตัว ออกลูกเพิ่ม 27 ตัว ในบ่อมีปลารวมทั้งหมดกี่ตัว ข้อนี้ไม่ยากเลย เราจะต้องหาคำตอบโดยใช้วิธีการบวกนั่นเอง เพราะเขาถามว่าในบ่อมีปลารวมทั้งหมดกี่ตัว ก็นำ 25 นะคะ มาบวกกับ 27 นั่นเองค่ะ เด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันหาคำตอบเลยนะคะเด็กๆ เอา 25 บวก 27 ค่ะ เริ่มจากเอา 5 บวก 7 ก่อนนะคะ 5 บวก 7 เป็นเท่าไหร่เอ่ย 5 บวก 7 เป็น 12 ให้เราใส่ 2 แล้วก็ทด 1 ค่ะ จากนั้นในหลัก 10 ค่ะ เราเอา 2 บวก 2 ค่ะลูก 2 บวก 2 เป็น 4 แล้วก็เอา 4 มาบวกกับที่ทด 1 ด้วย 4 บวกอีก 1 กลายเป็นเท่าไหร่คะ กลายเป็น 5 นั่นเอง 25 บวก 27 เท่ากับ 52 เมื่อเราได้คำตอบแล้วเราไปตอบกันเลยค่ะ ในบ่อมีปลารวมทั้งหมด 52 ตัวนั่นเอง คราวนี้เรามาดูกันต่อที่ข้อ 8 ค่ะ ข้อ 8 ของเราแม่มีสมุด 76 เล่ม แจกให้ลูกๆไป 29 เล่ม แม่เหลือสมุดกี่เล่ม ข้อนี้เราจะหาสมุดที่แม่เหลืออยู่โดยใช้วิธีการลบนั่นเองค่ะนำ 76 มาตั้งแล้วลบด้วย 29 ค่ะ เด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์เลย 76 ลบ 29 เท่ากับเท่าไหร่ เมื่อเขียนแล้วคราวนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะนะคะ 76 จะต้องลบ 29 เริ่มจากหลักหน่วยเหมือนเดิมค่ะนำ6ไปลบ 9 ค่ะ ลบ 9 ได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้น 6 ตัวนี้จะต้องไปขอยืมจาก 7 มา 1 แล้ว 6 ก็จะกลายเป็น 16 นั่นเองนำ 16 ไปลบ 9 ค่ะ 16 ลบ 9 เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ 16 ลบ 9 เหลือเท่ากับ 7 นั่นเองเราก็ใส่ 7 ไปก่อนเลย จากนั้นนะคะ ในหลัก 10 คุณครูจะฆ่า 7 ออกไปก่อน เพราะว่าให้ 6 ยืมไปแล้ว 1 7 ก็จะเหลือเท่ากับ 6 นั่นเอง คราวนี้เอา 6 ไปลบกับ 2 ค่ะ 6 ลบ 2 เหลือเท่าไหร่คะ 6 ลบ 2 เหลือเท่ากับ 4 ค่ะ ได้คำตอบแล้ว 76 ลบ 29 เท่ากับ 47 คราวนี้เราก็ตอบเลยค่ะ แม่เหลือสมุด 47 เล่มนะคะ นี่คือใบงานทั้ง 8 ข้อของเราในวันนี้นะคะ ซึ่งเราก็ทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะครูน้อยก็จะขอจบคลิปการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนจะจบไปเด็กๆอย่าลืมอ่านหนังสือท่องคำศัพท์และทบทวนบทเรียนเป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้ครูน้อยลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ